คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ทุกคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวละคร ห้า ดาวประจำเวอร์ชัน ห้าจุดหกอะตัวใหม่เป็นใคร และก็มีตัวละคร ห้า ดาวตัวไหน rerun กลับมาให้เราได้สุ่มบ้างสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นคอนเทนต์ ห้าจุดหก นี้กดตัวไรดี เอออืมอืมกดตัวละครอะไรดี ไม่เป็นการรอช้า เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดไป สิ่งที่ผมจะแชร์ประสบการณ์ไป มันเกิดจากประสบการณ์ มันเกิดจากความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวแม้ว่าตัวละครตัวนั้น
เดียว
ผมจะเชียร์หรือผมไม่เชียร์ผมเห็นด้วยหรือผมไม่เห็นด้วยก็ตาม การตัดสินใจของคุณมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองเพราะเป้าหมายของคนเรามันอาจจะไม่เหมือนกัน รักชอบตัวละครแต่ละตัวก็อาจจะแตกต่างกัน ฟังเสียงความคิดฟังเสียงใจคุณเป็นหลักหลังจากนั้นก็เอามารวมกับความคิดของผมก็ได้ ผลลัพธ์ที่ได้มาจะกดหรือไม่กดตัวละครตัวนั้นมันก็สุดแล้วแต่คุณเลยครับ ในเวอร์ชัน ห้าจุดหก นี้มันมีตัวละคร ห้า ดาวให้เราสามารถเลือกกดได้ค่อนข้างเยอะ ครึ่งแรกก็จะเป็นตัวใหม่อย่างน้อง S Coffee S Coffee S Coffee หรือผู้เล่นหลายคนอาจจะเรียกน้องอย่างง่ายว่าน้องกาแฟ มาพร้อมกับผู้ใช้ปืนลูกซองคุณหนูนาเวีย ครึ่งหลังมันจะเป็นตัวละคร rerun ทั้งคู่ นั่นก็คือคินิสและท่านแม่ไรเดนโชกุน แต่ครึ่งหลังมันไม่ได้หมดอยู่เพียงแค่นั้นครับ ครึ่งหลังมันจะมาพร้อมกับตู้รวมปรารถนา ซึ่งการรวมปรารถนารอบนี้มันจะเป็นคิวของตัวละครประจำภูมิภาคอินาซึมะ ก็จะมีพี่น้องตระกูลคามิสโตะทั้งน้องอายากะและก็พี่ชายอายาโตะแม่สาวดอกไม้ไฟโยอิมิยะ ดีไซเนอร์ชิโอริ เจ้าของวลีโจกึกยาอิมิโกะหัวหน้าแก๊งอาราทากิอิโตะมิโกะแห่งวาตาซึมิโคโคมิและผู้ครองสมญานามเทพลมคาซึฮะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง ห้า ดาวทั้งหมดที่กล่าวมาเหล่านี้รายตัวละครเลยแล้วกัน ขอเริ่มต้นกันที่น้องกาแฟ ตัวละครสาย support เฉพาะทางธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็ง ซึ่ง support ที่ว่านี้เราจะใช้งานได้อย่างเต็มที่ ก็ต่อเมื่อในทีมที่นางอยู่มีเฉพาะตัวละครธาตุน้ำและก็ธาตุน้ำแข็งอย่างน้อยหนึ่งตัวละครเท่านั้น ซึ่ง buff หรือ debuff ที่นางให้มา มันจะส่งผลให้ monster ที่ได้รับผลกระทบไปโดนลดต้านทานธาตุน้ำและก็ธาตุน้ำแข็ง ไม่เพียงแค่นั้นตัวละครตัวนี้ยังมีความสามารถในการ heal ทั้งหมดในทีมได้อีกด้วยครับ ด้วยเหตุนี้นี่แหละครับ เมื่อจับคู่เล่นกับน้องฟูรินะทำให้ทีมนั้นไม่เปลืองสล็อตการจัดทีม heal ก็มี ลดต้านก็มี buff เพิ่มความเสียหายก็มีเป็นอีกหนึ่งตัวดีที่ผู้ใช้ damage หลักธาตุน้ำหรือน้ำแข็งที่สังกัดในทีมที่มีปฏิกิริยาแช่แข็งเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ควรมองข้ามตัวละครตัวนี้เลยครับสำหรับใครที่อยากให้น้องอายากะเก่งขึ้นเหมือนผมผมเชียร์ให้กดนะครับหรือใครอยากจะเปิดไปซับท่านอาจารย์ผมเองก็ค่อนข้างเชียร์เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามวันที่ทำคลิปนี้ตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้เข้าตู้กาชามานะครับซึ่งช่องของเราเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์ยังไม่ได้ลองเล่นหรือชั่วโมงบินน้อยผมจะพูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่แต่พอจะพูดแบบคร่าวๆได้ว่าน้องกาแฟมันเป็นของดีแต่เป็นของดีขนาดไหนนั้นคงต้องไปลองก่อนตอนนี้ยังไม่ขอพูดแล้วกันและของดีที่ว่านั้นมันก็เป็นของดีแบบเฉพาะทางถ้าเกิดเราไม่มีทีมหรือไม่มีตัวละครที่สามารถใช้ผลประโยชน์จากน้องได้อย่างเต็มที่ของดีที่เป็นของดีจะไม่ใช่ของดีใน ไอ ดี เราครับสำหรับผมแล้วคุณหนูนาเวียเป็นหนึ่งในตัวละครที่โลกควรจำเพราะนางเป็นจุดแบ่งกั้นระหว่าง damage หินยุคเก่าและก็ damage หินยุคใหม่ครับไม่เพียงแค่นั้นนี่คือหนึ่งในตัวละครที่ประสบความสำเร็จในการทำให้ปฏิกิริยาธาตุ no name ที่ไม่สามารถสร้าง damage ได้อย่างตกผลึกมีส่วนร่วมสำคัญในการทำ damage แบบเป็นกอบเป็นกำในฐานะกระสุนปืนลูกซองของคุณหนูนาเวียครับณปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้ damage หลักธาตุหินดีๆสักตัวหนึ่งผมจะแนะนำตัวละครตัวนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเล่นก็ง่ายเข้าใจไม่ยาก damage โคตรแรงโมเดลก็น่ารักไม่จำเป็นต้องมีตัว buff เฉพาะถ้าจะให้ภูติมีอัตรา crit เจ็ดสิบยิงอัดหน้ามอนหนึ่งครั้งเหมือนมีอัตรา crit อยู่เพียงแค่ห้าสิบฉะนั้นแล้วมีคุณหนูกดคุณหนูมากำลังปั้นคุณหนูทำอัตรา crit ประมาณเจ็ดสิบดูเหมือนว่าคุณต้องทำให้สูงกว่านี้อีกนะครับคินิสเป็นตัวละครที่ผมไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเพราะผมเคยสัมผัสพี่เขาในโหมดทดลองเล่นหรือได้ทดลองเล่นพี่เขาในบางกิจกรรมเท่านั้นเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไม้ที่พูดได้ประโยชน์เดียวเลยว่าก่อนจะกดโปรดทดลองเล่นเพราะรูปแบบการทำ damage ของพี่เขามันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนทำให้ใครหลายคนรวมไปถึงผมด้วยเล่นแล้วมันรู้สึกมึนหัวครับถ้าเกิดทดลองเล่นหลายรอบแล้วคำว่ามึนมันไม่ออกไปจากหัวเรามันก็อาจจะบ่งบอกเราได้ว่านี่ไม่ใช่ตัวละครสำหรับเราครับไรเดนโชกุนท่านแม่สายแบกประจำไอดีของผมอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถค่อนข้างหลากหลาย damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามก็มีเพิ่ม damage skill ulti แก่ตัวละครยกทีมก็ได้ในสภาวะ ulti หรือโหมดเจ็ดวินาทีก็ยังเปลี่ยนร่างกลายเป็น damage หลักธาตุสายฟ้าแถมเป็น damage หลักธาตุสายฟ้าที่สร้างความเสียหายแก่ monster และยังสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุแก่ตัวละครยกทีมได้อีกด้วยครับและด้วยความสามารถที่เป็นได้ทั้งบูทั้งบุญเป็นได้ทั้งหลักทั้ง sup ทีมที่จัดให้แก่นางหรือทีมที่นางสามารถไปอยู่ได้มันเลยค่อนข้างหลากหลายทีมและผมเชื่อว่าในอนาคตทีมที่นางสามารถไปทำประโยชน์อยู่ได้มันจะยิ่งมีมากขึ้นกว่านี้แต่ถ้าเกิดจะกดท่านแม่มาในฐานะ damage หลักต้องมีการวางแผนปลดท่านแม่ถึง C ที่สองนะครับถ้าเกิดไม่มีการวางแผนถึง C ที่สองผมมองว่าเก็บ Primogem ที่เรามีไปกดตัว damage หลักตัวอื่นอาจจะดีกว่าครับยิ่งตัว damage หลักช่วงนี้ยกตัวอย่างเทพไฟ มาวิก้าถ้าเกิดเรามี buff ให้นางค่อนข้างครบแม้ว่าเราจะมีนางเพียงแค่ ซี ศูนย์ damage ที่นางทำได้มันอาจจะเป็นตัวเลขที่เทียบเท่าหรือเหนือกว่า damage ของไรเดนโชกุน ซี สอง แบบ full team อีกครับสำหรับไรเดนโชกุนแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่คุณค่าของนางไม่เคยเปลี่ยนแปลงแค่ในด้าน damage หลักเมื่อก่อนผมพูดว่าให้ดีต้องมีถึง ซี สอง ณปัจจุบันนี้ในด้านนี้ขอเปลี่ยนจากคำว่าให้ดีเป็นต้องมีถึง C ที่สองนะครับคราวนี้เราจะไปพูดถึงห้าดาวในตู้รวมปรารถนากันขอเริ่มต้นกันที่คุณน้องสาวน้องอายากะสำหรับผมนะครับน้องอายากะณปัจจุบันนี้น้องยังคงเล่นได้อยู่ก็แค่ monster ในบาง content end game ณปัจจุบันมันเป็นแบบที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการทำ damage ของน้องเท่าไรครับทุกคนทราบกันดีว่าน้องอายากะมีดีที่ skill ulti แต่ skill ulti ที่ว่านี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นพิษต่อตัวน้องเองเนื่องจากมันมีผลในการผลัก monster ทำให้ monster size เล็กไซส์กลางถ้าเกิดไม่โดนแช่แข็งอยู่ monster ที่ว่านั้นจะโดนผลักออกด้านข้างได้รับ damage จาก skill ulti นี้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับและด้วยเหตุนี้นี่เลยครับปฏิกิริยาแช่แข็งเลยกลายเป็นสิ่งจำเป็นแต่สิ่งจำเป็นดันกลายเป็นปฏิกิริยาที่ไม่สามารถสร้าง damage ได้และสิ่งจำเป็นก็ไม่สามารถแช่แข็ง monster ประเภทบอสได้ซึ่งใน content end game โดยเฉพาะ Spiral Abyss ที่แล้วมา monster ประเภทบอสค่อนข้างมาเยอะและถ้าเกิดเป็นบอสที่เคลื่อนที่น้อยผลกระทบก็คงจะไม่มากเท่าไหร่แต่บอสส่วนใหญ่ไม่เคลื่อนที่บ่อยก็พลังชีวิตหรือป้องกันโคตรสูงครับปฏิกิริยาแช่แข็งที่ไม่สามารถแช่แข็งบอสได้บวกกับไม่มี damage ในตัวเองมันส่งผลให้ความน่าเล่นของน้องอายากะมันเริ่มน้อยลงครับและยิ่งถ้าเกิดคุณไม่มีตัว buff top tier อย่างคาซึฮะเจเสือหรือคุณน้าเชินเฮอหรือไม่มีแผนการกดน้องกาแฟเก็บ Primogem ไว้ก่อนแล้วรอดูตัวละครที่จะมาในเวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีครับต่อไปก็คือคุณพี่ชายอายาโตะอีกหนึ่งตัวละครที่ผมพูดได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่จากที่ผมได้ทดลองเล่นมาและได้ลองจับอายาโตะใน content โรงละครต้องยอมรับครับว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นสนุกและเล่นได้ง่ายมากแต่จากข้อมูลที่มีและปริมาณ damage ที่เคยเห็นนอกจาก end game โรงละคร end game อย่าง Spiral Abyss คาดว่า damage ส่วนตัวที่อายาโตะทำได้มันทำได้ไม่มากเพียงพอครับอาจจะต้องมี damage นอกสนามตัว top มาช่วยอีกแรงหนึ่งหรือจะเล่นเป็นทีม Hyper Bloom เพื่อจะได้มีการทำ damage จากหลายช่องทางที่มากยิ่งขึ้นแต่จะดีมากขึ้นขนาดไหนนั้นผมไม่ขอพูดแล้วกันเพราะ monster โรงละครกับ monster Spiral Abyss ความยากมันไม่เหมือนกันครับน้องโยอิมิยะอีกหนึ่งตัวละครที่จะเกิดความน่ารักความสวยเต็มสิบผมให้ร้อยแต่ในเรื่องการทำ damage นั้นเต็มสิบผมให้แค่ครึ่งหนึ่งน้องโยอิมิยะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆกับมอนเดียวแค่เก่งมากๆกับมอนเดียวแต่มอนเดียวจะเก่งกว่าหรือไม่นั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องขอพูดตามตรงเลยว่าเป็นตัวละครที่ไม่รักไม่ชอบผมไม่เชียร์ด้วยวิธีการทำ damage ของน้องและข้อจำกัดที่น้องมีมอนโลกบอสโลกน้องไหวแน่นอนแต่ถ้าเกิดบอสรายสัปดาห์อาจจะมีบางตัวที่ค่อนข้างจะลำบากส่วนประเภท end game โรงละครไม่มีปัญหาแต่ Abyss ชั้นสิบสองส่วนตัวโยอิมิยะของผมลงไม่ไหวครับถ้าหากการยิงธนูของน้องโดยรวมแล้วมันแรงเท่ากับสองนัดสุดท้ายก็อาจจะยังพอไหว ถ้าหาก skill ulti ไม่ได้มีดีแค่กดเพื่อหลบท่าการโจมตี monster หรือไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งอาหารของเซตชิเมะตัวละครตัวนี้ก็อาจจะดูดีมากขึ้นกว่านี้ และถ้าเกิดเราเล่นน้องโดยที่ไม่มีโล่ป้องกัน ความหวังในการโจมตีไปถึง สอง นัดท้ายสุดมันก็จะมีน้อยลงครับ ดีไซเนอร์ชิโอริตัวละคร limited ห้าดาว damage นอกสนามธาตุหินที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ แต่คำว่าดีที่สุดมันจะถูกจำกัดความหมาย ในบริบทที่นางสามารถลงตุ๊กตาทาโมโตะได้ครบ สอง บนสนามนะครับ ถ้าเกิดเราจะกดนางเพียงแค่ ซี ศูนย์ สิ่งที่จำเป็นในการทำให้นางกลายเป็นตัว damage นอกสนามธาตุหินที่ดีที่สุด มันก็คือวัตถุธาตุหินชิ้นอื่นที่ไม่ใช่ตุ๊กตาทาโมโตะครับ เมื่อเราตัดภาพมาดู damage หลักธาตุหินณปัจจุบัน ตัว damage หลักธาตุหินที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นยุคเก่าหรือว่ายุคใหม่ มันไม่มีความสามารถในการสร้างวัตถุธาตุหินทิ้งไว้บนสนามครับ ฉะนั้นแล้วชิโอริ ซี ศูนย์ ในทีมโนเอลหรือในทีมนาเวีย เราอาจจำเป็นต้องเล่นเป็น สาม หิน ซึ่ง สาม หินที่ว่านี้ในทีมโนเอลธงของโกโร่ไม่ถือว่าเป็นวัตถุธาตุหินนะครับ ส่วนตัวนะครับการจัด สาม หินถ้าเกิดเราไม่เล่น buff โกโร่ผมมองว่ามันไม่คุ้มค่าการจัดทีมแบบนี้เท่าไหร่แต่ข้อจำกัดเหล่านี้จะหายไปเมื่อปลดชิโอริถึง C ที่หนึ่งครับ ถ้าถามผมว่าผมเชียร์ไหมตัวนี้ผมเชียร์ครับ และจะค่อนข้างเชียร์ให้เปิด C ที่หนึ่งด้วย แต่ตรงจุดนี้เราต้องดูบริบทเอานะครับว่าเราจะเอาน้องไปเล่นกับตัวไหน และแน่นอนครับว่าผมไม่เชียร์ตัวละครตัวนี้เลย ถ้าเกิดคุณไม่คิดจะสร้างทีม damage หลักธาตุหินครับยาเอะมิโกะอีกหนึ่งตัวละครยุคแรกที่มีการเล่นกับค่าชำนาญธาตุด้วยความสามารถในการแปลงค่าชำนาญธาตุที่นางมีแปลงไปเป็นความเสียหาย skill ธาตุได้ทำให้ตัวละครตัวนี้มีความน่าเล่นที่มากยิ่งขึ้น เมื่อทางเกมเกนชินได้มีการอัปเดตปฏิกิริยาธาตุไม้เข้ามาในเกมครับ ด้วยเหตุนี้นี่แหละครับทำให้ยาเอะมิโกะครองตำแหน่ง damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามที่สามารถทำ damage ได้ตัวเลขสวยที่สุด ในบริบทที่เล่นกับปฏิกิริยาธาตุโดยเฉพาะปฏิกิริยาธาตุไม้ ยกตัวอย่างเช่น ยาเอะในทีมบีบอัดครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้มันก็มีข้อจำกัดในด้านการใช้งานอยู่ ตัวนางเป็นตัวละคร damage นอกสนามที่ใช้ระยะเวลาบนสนามค่อนข้างนาน และถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบกด skill ulti ulti ของนางจะทำ damage ได้คุ้มสุดก็ต่อเมื่อเรากดในช่วงจังหวะที่เสายาเอะอยู่บนสนามครบสามเสาครับ และให้ดีนะครับเสายาเอะที่ว่านั้นต้องเหลือระยะเวลาคงอยู่บนสนามค่อนข้างน้อยด้วย ถึงเราจะกด ulti ของนางเพื่อความคุ้มค่าในปริมาณ damage องค์รวมครับ อย่างไรก็ตาม ulti ของนางก็ใช่ว่าจะกดได้ง่าย ด้วยค่า cost ulti ที่สูงถึง เก้าสิบ หน่วย ฟื้นฟูพลังงานที่นางมีต้องอยู่ในจุดที่สูงมากพอ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ damage ของนาง drop ลงเพราะค่าฟื้นฟูพลังงานทำให้ตัวละครแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้า หรืออาวุธตระกูลฟาโว มีความจำเป็นอย่างมากกับทีมที่นางสังกัดอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ damage จาก skill ธาตุไม่ได้ต้องการ damage จาก skill ulti ของนาง คุณก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับสิ่งที่ผมกล่าวมาเลยครับ สรุปแล้วตัวนี้ปัจจุบันยังเก่งอยู่ไหมก็เก่งอยู่นะครับ แต่ผมชอบใช้ฟิตหรือพี่โอโรรอนมากกว่าครับ หัวหน้าแก๊งอาราทกิอาราทกิอิโตะตัวละคร damage หลักธาตุหินที่ทำ damage ได้เลขสวยที่สุดในยุคก่อน เลขสวยที่สุดสำหรับผมมันไม่ได้แปลว่าเก่งที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกันในอัตราส่วนยอดนิยม ห้า ดาว C ศูนย์ สี่ดาว สี่ หก mage สาวนักบูโนเอลค่อนข้างจะเก่งกว่าเลยครับ
หก
แต่อย่างไรก็ตามอีโตะผมก็พูดมากไม่ค่อยได้ ก็เพราะผมไม่ได้มีพี่เขาอยู่ใน ไอ ดี หลักแค่เคยได้จับใน ไอ ดี ของเพื่อนเท่านั้น ซึ่งจากที่เคยได้ลองสัมผัสมาในอัตรา สี่ศูนย์ เท่ากัน ความรู้สึกของผมบอกว่าคุณหนูนาเวียดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ส่วนสำหรับอิโตะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีโกโรถึง สี่ ที่ หก ผมมองว่าความน่าเล่นของตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างจะ drop ลงนะครับ ก่อนท้ายสุดซังโกโนมิยะโคโคมิอีกหนึ่งตัวละครสายฮิวที่ฮิวได้แบบครบรสไม่ว่าจะเป็นการฮิวเดี่ยวหรือว่าฮิวกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับฮิวตัวละครตัวนี้ทำได้โคตรดีดีและเยอะมากพอจนสามารถแปลงไปเป็นระเบิดฟองน้ำจากเซตโอเชียนได้อย่างคุ้มค่าครับ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าณปัจจุบันนี้ตัวฮิวมาดีๆค่อนข้างเยอะ และตัวฮิวบางตัวอาจจะฮิวได้ไม่ครบรสเท่าโคโคมิแต่ฮิวนั้นกลับมีความสามารถบางสิ่งบางอย่างที่ตอบโจทย์ทีมนั้นได้มากกว่าโคโคมิจนทำให้ณปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้งานน้องโคโคมิเท่าไหร่ครับ แต่อย่างไรก็ตามน้องโคโคมิก็มีอีกหนึ่งหน้าที่ที่สามารถทำได้ดีนั่นก็คือ Diver เลยเกิดเป็นทีมโคโคมิ Hyper Bloom โคโคมิ Tracer หรือจะเป็นทีมโคโคนิโลมาเฟืองอัปเกรด แต่หน้าที่ Diver ในทีมเหล่านี้เราไม่จำเป็นต้องมีโคโคมิเสมอไปครับ และจะสังเกตได้ว่าทีมที่ผมกล่าวมานี้ในคอนเทนต์ end game ที่แล้วมา โดยเฉพาะ Spiral Abyss ชั้นสูง มันแทบจะเอามาเล่นเกือบไม่ได้ เพราะ monster ส่วนใหญ่ที่ปรากฏมันเป็นประเภทบอสที่โคตรถึกเลือดโคตรเยอะ และทีม Diver โคโคมิที่กล่าวมาเหล่านี้ มันเก่งกับมอนกลุ่มไม่เก่งกับมอนเดียว ผ่านแบบกลุ่มห้องแรกเจอมอนห้องสองเป็นบอสสร้างเสาโดเดอยู่ตัวเดียวพูดได้ประโยชน์เดียวไปจัดทีมใหม่เถอะครับ ตัวน้องยังเก่งอยู่ไหมผมมองว่ายังเก่งอยู่แต่ความสำคัญในการมีติด ไอ ดี นั้นรู้สึกว่ามันจะน้อยลงครับ ตัว ห้า ดาว banner ท้ายสุดประจำตู้รวมอธิษฐานภูมิภาคอินาซึมะผู้ที่ครองสมญานามเทพลมจากผู้เล่นคาเดฮาระคาซึฮะอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะ แม้ว่าความสามารถด้านการรวบณปัจจุบันนี้ภาษีจะค่อนข้างน้อยลง แต่คุณประโยชน์ของคาซึฮะนั้นมันก็ยังคงมีเท่าเดิม เพิ่มเติมแค่มันมีตัวละครบางตัวมาร่วมแชร์จุดยืนที่คาซึฮะเคยยืนอยู่ในทีมนั้นตรงจุดจุดนั้น ยกตัวอย่างเช่นดีเจสาวชิโรเนนที่สามารถรวมแชร์ได้ทุกทีมที่คาซึฮะเคยอยู่ น้องเชฟรูทในทีม Overload หรือว่าจะเป็นน้องกาแฟในทีมประเภทแช่แข็งสำหรับตัวละครที่ร่วมแชร์จุดยืนของคาซึฮะที่กล่าวมานี้ บางตัวละครอาจจะเพิ่ม damage องค์รวมได้ดีกว่าคาซึฮะในทีมนั้น บางตัวละครก็อาจจะให้ option ที่น้อยกว่า แต่โดยรวมแล้วสิ่งที่ตัวละครตัวนั้นให้ทีมนั้นมา อาจจะเป็นความคล่องตัวความสะดวกในการเล่นที่มากกว่า โดยที่ damage มันไม่แตกต่างจากตอนที่คาซึฮะเคยอยู่เท่าไหร่ครับเชียร์ให้กดไหมถ้าเกิดคุณไม่มีชิโรเนนผมเชียร์ให้กดเต็มที่ แต่ถ้าเกิดคุณจะให้ชิโรเนนอยู่ห้องบนแล้วคาซึฮะอยู่ห้องล่างผมก็เชียร์ให้กดเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องตอบคำถามตัวเองก่อนว่าจะเอาคาซึฮะไป buff ทีมไหน ถ้าเกิดกดไปแล้วมีโอกาสดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้งาน ถึงตัวจะเทพแต่เราไม่ได้ใช้งานก็อย่ากดดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับตัวละคร ห้า ดาวที่จะมาในเวอร์ชัน จุดหก นี้ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันเป็นความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว และคนทำคลิปคนนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่คุณไม่มากก็น้อย อยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ